สัปดาห์นี้ที่ POP Cinema เสาร์ที่ 13 พบกับสกู๊ปเบื้องหลังการถ่ายทำภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟฟอร์มยักษ์ที่ใครหลายคนรอคอย จากผู้กำกับกิโลโมเดลโตโรกับ Pacific Rim Eak-Ka-Nak Café เสาร์ที่ 13 สองพี่น้องเปิ้ลหน่อยและสับปะรดแนนเปิดบ้านต้อนรับหนุ่มๆเกสโนวาที่จะมาร่วมพูดคุยและโชว์สดๆสุดมัน พร้อมทั้งเข้าครัวทำเมนูสุดพิเศษเลี้ยงสองสาวเจ้าของบ้าน Asian Society อาทิตย์ที่ 14 พบกับภาคต่อของเรื่องราวการ comeback ของ 12 หนุ่ม EXO ศิลปินป๊อป A-list ประจำเดือนกลุ่มใหม่ กับผลงานอัลบั้มเต็มชุดแรกของพวกเขา XOXO Kiss and Hug พร้อมกับภาพบรรยากาศงานแฟนมิทติ้งครั้งแรกในเมืองไทย ของนางเอกสาวซูเปอร์สตาร์จากประเทศเกาหลี พักชินเฮ กับ 2013 พักชินเฮ Asia Tour Kiss of Angel in Thailand
I wanna love you, I wanna with you.
สดใน So POPz Network Show จันทร์ที่ 15 พบกับวงร็อก Monkey Shaker ที่จะมาบุกสตูดิโอแนะนำตัวให้แฟนๆชาวป๊อปได้รู้จักกับหนึ่งซิงเกิลล่าสุดของพวกเขา คือเลวใช่ไหม
ผิดที่ตัวฉันดูแลเธอไม่ดีใช่ไหม
พฤหัสบดีที่ 18 พบกับสาวน้อยผิวเข้มวัย 17 ปี ตาตั้น ภัทรปียา ยีนยาว ศิลปินหญิงคนแรกของสังกัด GID ที่จะหอบมิวสิกวิดีโอเพลงแรกในชีวิตของเธอมาแนะนำกับ Good Boy
ก็รู้ว่าเธอน่ะ good boy เธอน่ะ good boy.
ศุกร์ที่ 19 พบกับ Summer Stop วงดนตรีน้องใหม่ที่นำโดย 2 พี่น้องฝาแฝดเอิงเอยที่จะมาชวนทุกคนขยับเบาๆ ไปกับหนึ่งซิงเกิลสุดเหงาของคนเฝ้ารอกับรักษาสัญญา
นานเพียงใด ไม่ว่านานเพียงใด